มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆท่านผู้ชม วัวกับแพะมาเจอกัน เล็มหญ้าอ่อนๆนะคะตอนนี้ อันนี้ชาโลเล่น้อยของเรา อาเธอร์ขนร่วงแล้วนะคะตอนนี้ กับกัดนะคะกัดหายป่วยแล้ว แน่อย่าไปกวนแพะแกะ ตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะมากมาย แต่เขาก็เริ่มไถกันแล้วนะคะเตรียมจะหว่านข้าวกันแล้ว หญ้าก็จะน้อยลงน้อยลง แพะแกะของเราก็ต่อไปก็จะขังคอกแล้วหากระถินให้กินนะคะ แล้วก็ปล่อยในพื้นที่นาของเรา วัวมีแต่เด็กๆน้อยๆ เปิดมาเปิดเฟิร์ดแล้วๆโอ้ยอีหนู หวานเฟิร์ดอีหนูตัวน่ะ เริ่มทยอยจะเข้าคอกแล้วนะคะค่ำมืดแล้ว วัวก็จะเข้าคอกแพะแกะก็จะเข้าคอก เล็มหญ้าอ่อนไปเรื่อยๆสุดยอดเลยดูสิคะนี่ไถแล้วนะคะ ไถแล้วมันขึ้นมาใหม่อีกทีเยอะมาก ยังไม่ได้หว่านนะคะเจ้านี้ กลัวแต่ยาฆ่าแมลงค่ะ ยาฆ่าหญ้า มีท่านผู้บอกนะคะว่าฆ่าหญ้าไม่ได้ฆ่าแพะฆ่าแกะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ขำๆนะคะ ไปแล้วนะคะวัวก็จะเข้าคอกนะคะจะตามกันไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดประตู เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะ เล็มไปเรื่อยๆมันจะรู้นะคะถ้า เพราะว่าตอนนี้หญ้ามันเยอะนะคะถ้าตอนแล้งๆมันจะไม่อยากเข้าคอกจริงค่ะ ค่ำมืดก็ไม่อยากเข้า นี่อิ่มแล้วนะคะดูท้องแต่ละนางช่วงนี้เราอาหารเราคือมีเวลาปล่อยนะคะลูกสาวปิดเทอม เราก็เลยไม่ได้ให้มันหมักนะคะ มีเวลาได้ปล่อยบางวันที่เราปล่อยน้อยๆเราก็จะให้เสริมบ้างนะคะ ปีนี้ ฝนฟ้าค่อนข้างจะดีนะคะ เหมือนไม่ค่อยแล้งนะคะหญ้าเยอะก็พอได้เล็มนะคะ ดูสิคะ หญ้าขึ้นเยอะมากเลย น้องออมของเรา กินแต่หญ้า ดูสิคะเขียวขจีดูไปตรงไหนก็สดชื่น สดชื่นมากๆเลย ปีนี้ไม่ค่อยแล้งนะคะปีนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปหว่านข้าวกันแล้วนะคะ แต่แพะเราไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราล้อมนาไว้แล้วเราก็จะเปิดให้เขามาเล็มหญ้า วัวก็จะมีฟางไว้ให้เล็มนะคะ ถ้าเสร็จก็มาปล่อยนะคะถ้ามีเวลาแต่ไม่มีเวลาก็จะไม่ปล่อยให้กินฟาง ประมาณนี้นะคะ ดูสิคะ แพะแกะวัวนะคะอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็จะเข้าคอกเข้าฟาร์มกันแล้วนะคะ เริ่มอิ่มกันแล้วทั้งวัวทั้งแพะทั้งแกะนะคะ เด็กๆก็ออกมาเป็นบางตัวนะคะวันนี้ นี่นะคะแกะ มาแล้วนะคะ แม่สาวท้องแรกนะคะนี่ รักลูกมากเลยดูแลลูกอย่างดีเยี่ยมเลย ได้ตัวเดียวนะคะเป็นตัวผู้นะคะ น่ารักมากๆเลย จะเข้าคอกกันแล้วนะคะ กินตามคันนาไปเรื่อยหมูเฮงของเราก็อิ่มมากนะคะเจ้าเฮง อิ่มจริงๆสุดยอดพ่อพันธุ์ของเราอ่ะ อิ่มมากๆเลยช่วงนี้